3 ขวดกันในย่างชุดหนึ่งใช่ไหม
ได้
เราเตรียม
ตอนนี้นะฮะเรามา ถึง ทางขึ้นนะฮะขึ้นดอย ที่เราจะไปแจก อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ให้กับหมู่บ้าน
ตัดจริงๆถึง2 วัน 3วันแล้ว
มงนะฮะ
ให้พี่นั่นนะให้พี่มีน่ะตัดเร็ว
เพื่อ เนี่ย
พี่มีที่ว่าทำงานอบตดอนมนนะ
เพื่อให้แสงสว่างแก่ ชาวบ้านนะฮะข้างในนี้จะไม่มีไฟเลยนะฮะ เราก็จะ เอาอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ไปมอบให้เขานะฮะ ทีมงานสตึกออฟโรดนะฮะ รถหลวง ด้านข้างจะเป็นเหวนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะ
จอดรอแถวนี้ก็ได้
ข้างบนก็ได้เป็นทุ่ง
บนไหน ว่าแต่มันจะเกาะรถใครมาแค่นั้นแหละ <laughs> สุดท้าย ไกลก็นี่ไกลก็นี่
เนี่ยเว้ยเนี่ย
จอดได้กันไหน
นี่ไหมไม่
จอดนี่ก็ได้ จอดนี่ดีกว่าเบรกได้ ล็อกล้อเลย โอเค เบรกมือฮะ
เด็กก็ไม่ได้ต่อว่ะ
เบรกมือไม่ได้ต่
วัดวูดก็ไม่ได้ต่อ
อแล้ว
เอาต่อแล้วไม่ให้ขึ้น
ขึ้น
เอ๊ะ
เดี๋ยวเรามาดูนะ รถข้างหน้าขึ้นไป3 คันแล้วนะ ฮะ เดี๋ยวเรา <coughs> เดินทาง